ก็สวัสดีครับผม Lookmaiครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม หนี ตัวตลก ในคฤหาสน์สุดหลอนนะครับนี่นะครับมันเป็นเวอร์ชันเก่านะครับดูสิครับเพนนีไวท์ดูสิเหมือนในหนังมากเลยครับแต่ว่า ตอนที่ว่าเรากำลังเล่นนะครับมันก็จะอ้วนๆเหมือนเดิมนะครับเหมือนที่ว่าผมเล่นในคลิปที่แล้วนะครับคลิปก่อนนะครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับอันนี้เป็นเวอร์ชันเก่าๆนะครับเวอร์ชันใหม่ๆนั้น นั่นน่ะที่ว่าผมเล่นนะครับก็คือว่าคือคลิปที่ว่าผมเล่น ไปแล้วครับที่ว่าผมอัด ที่ว่าผม เปิดกล้องให้ดูด้วยครับโอเค อันนี้นะครับดูผมจะเอาโหมดนี้ครับ โอเคก็คือว่า เบนกับจิ๋วอยู่ไหนเหรอ ฉันว่าต้องอยู่ข้างๆนะ คุณได้ยินเสียงนี้ไหมเฮ้ยไม่ใช่คุณได้ยินเสียงนี้ไหม ฉันว่าต้องมีเสียงอะไรผิดปกติแถวๆนี้แน่ เราต้องไปดูเพื่อนๆกันนะ เบนนายอยู่ไหนเหรอ คือเพื่อนๆดูมันมีตัวตลกแอบดูข้างหลังอะ จิวล่ะคุณอยู่ไหน จิวคุณอยู่ไหน ฉันชอบกินเนื้อมนุษย์เพราะว่ามันดูอร่อยจริงๆ โอเคนะครับนี่ครับดูมันจะดูเหมือนเดิมครับแต่ผมมันเป็นสีเขียวๆครับดู โอเค เดี๋ยวผมนะครับก็จะมาเริ่มเล่นกันเลยครับ อะไรวะโฆษณาอ๋อเกมนี้เคยเล่นบ้างไหมถ้าเล่นก็เคยเล่นก็คอมเมนต์มาด้วยครับโอ้ยเสียงดัง ตอนนี้มันตอนกลางคืนนะครับเนี่ย ตอนกลางคืน โอเค พอที่จะกดได้แล้วนะครับ โอเค ปิดเสียง เอาล่ะจากนั้นเราก็ออกไปข้างนอก อะไรเนี่ย ร้อนก็เดิมอีก ดูหัวมนุษย์ เบาเสียงหน่อยเพราะว่าตอนนี้มันอยู่บนเตียง ดูสิแถวนี้มีอะไรบ้างโอเคไม่มี เอาละอันนี้ประตูห้องใต้ดินนะ โอเคนี่ก็มีตำรวจอยู่นะที่ว่าโดนแมงมุมกัดอะไรเนี่ยแมงมุมแม่ไม้ เสียงอะไรไหม อ๋อเสียงเท้าเรา เฮ้ยโอ้โหมาอยู่ข้างบนเนี่ยเนาะ โอเคหนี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  โอเคเกือบไปแล้ว เอาละจากนั้นก็ โอเคอันนี้ก็มียาพิษนะที่ว่าเอาไว้เอาวางกับดักหนู โอ้โห โอเค โอเคครับโอเคครับ เรียบร้อยเรียบร้อยมาทางนี้เลยครับ เอาละเอาละยังไงต่อ โอเคโอเคไม่มาแล้วครับ เฮ้ย เอาล่ะตอนนี้นะ เราก็มาตรงที่ โอเคตำรวจ นี่อเล็กซ์นี่ โอ้โห อันนี้ก็ตำรวจนะ แบบว่าเวอร์ชันเดิมๆนะครับ skip ไปเลย โอเค อันนี้ก็คือกุญแจห้องสมุดนะครับ เฮ้ย โอ้โห ตัวตลก ตัวตลกมาแล้ว โอเค มีโอกาสอยู่นะครับ 1925นะครับ โอเคครับ ซี่มีอะไรบ้าง โอเค หลังจากนั้นก็ เบาเสียงนะครับ นี่ก็คันโยกนะ โอ้โห ตัวตลกมาอยู่ตรงนี้เฉยเลย โอเค โอเค ไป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  รอให้มัน เดินไปก่อนนะครับ ให้มันไปไกลๆก่อนครับ เว้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดเลย โอเค โอเค รอดแล้ว รอดแล้ว 1925 เอาจนลืมรหัสไปเลยนะครับ โอเค โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเรานะก็จะ มาตรงนี้ครับ 1925 โอเคนะครับ ตอนนี้นะ โอเค โอ้โห เห็นมีใครเห็นยาอะไรไหม โอเค แล้วก็มาตรงนี้นะ เอาละได้แล้ว จะเจอกับอะไรนะ อ๋อ ที่ว่ากำจัดศพ โอ้โห โคตรน่ากลัว เตรียมกรรไกรไว้เลย โอ้ เอา เราลืมไปว่า เราเอายาพิษมาแล้ว ดูสิ มันจะอยู่ตรงหลังศพนะ โอเค โอเค เลขอยู่ไหนวะ นี่ไม่มี เอาละ อันนี้ก็ 4 3 6 4361 โอเค อันนี้จำได้ว่ามันต้องมีตุ๊กตาเด็กผีอยู่นะ อะไรเนี่ย ดูให้ดีนะ 4361 โอเค 4361 นะครับเพื่อนๆ เอาละได้รหัสมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ออกจากห้องนี้นะครับ ได้ยินเสียงออกมาจากข้างนอกเลยครับ มันต้องมีครีม ครีมมันไปหาจากตรงไหนวะ เจอไหมอะ ครีมไม่เจอ เดี๋ยวนะ เอ๊ะมันต้องหาจากตรงไหนสักที่หนึ่งมั้ง ไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปเอาครีมมาก่อนนะครับ โอ้โห เปลี่ยนตกใจหมดเลย อันดับแรกนะ มันต้องขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งมั้ง เว้ย ตัวตลกมาแล้ว ไอ้สัตว์ เดี๋ยวนะ มันหายไปไหนวะ เอ๊ะ อยู่ไหนวะ ตรงนี้ไม่มี ว่าเราไปตรงไหนสักที่หนึ่งมั้ง ตรงนี้มีไหมอะ โอเค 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 ว่ามันต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งหรือเปล่า นี่ก็ไม่มีอะไรอยู่ไหนวะ ไม่เจอว่ะ เอ๊ะอยู่ไหนเนี่ย หายไปไหนวะ มีใครเห็นไหมวะ ตรงไหนสักที่นึงหรือเปล่า มีใครเห็นบ้างมั้ยเนี่ย อ๋อนี่ไง โอ้โห หาตั้งนานก็ว่าแล้วอยู่ในห้องน้ำลืมหยิบไป โอเค เดี๋ยวเราจะมาซ่อมห้องน้ำกันนะครับ เอาละ นี่ก็คืออะไรนะ อเล็กซ์กับอลิสนะเนี่ย โอเค โอ้เนื้อโคตรสวยงามเลยดู เสมือนจริงเลย เฮ้ยตกใจหมด ต่อไปเราก็จะไปฆ่าหนูนะครับ เราจะเอาอันเนื้อนี่ไปวางนะครับ เอาละ โอเครอนะ ตายเร็วมากครับ เฮ้ยตัวตลกมาเฮ้ย ห่างๆขนาดนี้ยังมาได้อีกเนาะยังรู้อีกเนาะ ไม่เหมือนเวอร์ชั่นใหม่ๆที่ว่าผมเล่นเมื่อคลิปก่อนนะครับ จากนั้นก็ไปห้องศักดิ์สิทธิ์นะห้องศักดิ์สิทธิ์ ที่ว่าต้องปลดปล่อยวิญญาณนะครับ โคตรมืดเลยดูไฟก็แม่งจะไม่มี ช่างแม่ง ขออนุญาตเบาเสียงนะครับเพราะว่าเขานอนกันอยู่นะครับ โอเคได้กุญแจมาแล้วครับ แล้วก็ปิดประตูเพื่อไม่ให้ตัวตลกเข้ามาได้ครับ หลังจากนั้นก็ โคตรดังเลยครับตอนนี้ โคตรดังเลยตอนนี้ตอนกลางคืนนะครับ นั่นก็เรื่อยโอเคอันนี้ก็คือเบนนะครับ เบน ส่วนผมก็เป็นเล่นเป็นพระเอกครับเป็นอเล็กซ์นะครับ โอเคข้ามไปครับข้าม นี่คือรหัสนะครับไม่รู้นะครับว่า โหมดนี้มันจะ มีปืนไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ โอ้โหโดนล็อกอีก นี่มัน อะไรสักอย่างดี โอเคโอเค โอเค ไม่อยู่ละ ทางสะดวก ไอสัตว์ถ้ากูไม่มีปืนเนี่ย โอ้โห ชิบหายไว้ตาย โอเค ไม่เริ่มความน่ากลัวเริ่มน้อยลงแล้ว เราจะได้หนีออกจากที่นี่แล้วนะครับ ไม่รู้นะครับว่า เวอร์ชันเก่าๆแบบนี้นะ มันจะมีห้องใต้ดินให้เล่นไหม ผมว่าน่าจะมีนะ โอเค เอ้ย เก่าชิมะก่อย ทำไมเว่ยเฉินเมอ มีแค่กุญแจอันเดียวอ่ะ ช่างมัน อย่างน้อยเราต้องระวังตัวก็แล้วกันล่ะ โอ้โห รู้สึกโคตรสกปรกเลยว่ะ ไม่เหมือนเวอร์ชั่นใหม่ๆที่ว่าเราเล่นวันนั้นน่ะ บ้านโคตรสะอาดแต่มีเลือด โอ้โห เลือดโคตรเยอะ สยองเกินไปไหม โอเค ไม่มาแล้วมั้ง เอ้ย ตกใจหมด ไอ้สัตว์กูหนี เอ้ย ไอ้สัตว์เกือบไปแล้ว หนีตายห่า ไอ้สัตว์โคตรน่ากลัวเลย โอเค จากนั้นเราก็ไปที่ห้องใต้ดินกันนะครับ สัตว์หัวใจเต้นเลยว่าหัวใจจะวาย โฆษณานะ โฆษณา ต่อทาง ต่ออย่างนั้นแหละ โอเค โอเค ก็คือว่าต้องต่อให้เป็นแบบว่าไปอีกฝั่งได้นะ โอเค ต่อไปก็มาหน้าที่ของเราต่อนะครับ โอเค มันก็น่าเล่นนะ อันนี้นะครับก็คือว่า บทที่1นะครับ chapter ยีนะครับ แล้ว chapter อะไรเนี่ย กดไม่ได้อะมันก็จะมาเร็วๆนี้อะ อะไรเนี่ย ขอบคุณสำหรับ เล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคนให้คะแนนนะครับ ให้คะแนนรีวิว โอเค ตอนนี้ผมรีวิวเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ผมว่าไม่น่าได้แล้วมั้ง ได้แค่อันนี้นะครับ โอเค ก็จบไปแล้วครับสำหรับใครชอบกดไลค์แชร์ Subscribe ในช่อง Lookmai channel หลานคนจีน แล้วก็ ช่องสำรองของผมด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ก็ประมาณสัก กี่ทุ่มนะ ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอนอนก่อนนะครับ โอเคครับ ฝันดีด้วยครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับ โอเค เซเซให้กูเห็นทุกคนด้วยครับ ใจเจียน สวัสดีครับ